สวัสดี สวัสดีทุกๆคน ที่เข้ามารับชม ตอนนี้เราอยู่กันในเกมมาดน และคุณกำลังรับชมช่อง ปิ๊บปิ๊บปิ๊บตันละตัดตึงตัดตึงตัดตึง เย่ ปะ ไปเล่นเกมกันเถอะ แบ็คแฮม ของนาแบ็ค
เฮ้ย อยู่ข้างใต้ ปกติมีกล่องไม่ใช่เหรอวะไม่มีได้ไง
ยังไม่มีแฮกเลย
โอ้ยด่านนี้ก็มืด มืดจิมจิม
โอ้ยมันอยู่โรงเรียนฆาตกรอยู่ตรงโรงเรียน
โรงเรียนเลยเหรอ
ใช่ดีนะยังไม่หันฟังพูด
มาละ แป๊บนึง ร้อย เฮ้ยตกใจ ถ้าแทงอีกถ้าแทงทีหนึ่ง เพื่อนปั่นอยู่บนบ้านอะเห็นปะ
มามามา
เฮ้ยมา ติดท่อติดล้อไอ้บ้าโอ้ ล้อเฉยเลย สงสัยกู้เงินติดล้อ
อ่า
สามทาง
<laughs> โอ้ยมีทั้งหลังมีทั้งหลัง หน่อยอุ้มหน่อยจะแทงหลัง แต่แทงหลังหมดเวรละแทงหลังหมดพอดีไม่น่ายื้อเลยทุก ดูดิ แตก ตายแล้ว
ทีหลังจะเล่นมุกฮะ
เงินติดล้อไง
ทีนี้ก็เลยติดตะขอเลย
เออติดตะขออะไร
ติดใจฆาตกรเลยเนี่ย
เออ
อืม
อย่าโนวันเลยเพื่อน เราไปประตูกัน โนวันมันง่ายกูว่าแล้วดึงได้ดึง เปิดประตูเลยครับปานไม่ต้องหิน ไปโก้โก้โก้
จ้า
แทงหลังเดี๋ยวกูไปพีทปานเปิดประตูเลย
เปิดอยู่เปิดอยู่
ประตูไหนอ่ะ
มันน่าจะเดินมาละประตูตรงนี้เลยตรงที่พีโดนแขวน
กูโดน ก็มีแทงหลังออกได้ออก
ขอเสียงได้ไหมมีคนเอาโชคมาด้วย
แหม อย่าไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อยมันอุ้มกูมันอุ้มกูมันอุ้มกูไปช่วยหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูแทงหลังไม่โดน
สวย
กูแทงหลังไม่โดน ป้าเอ
ไปไปไป้
ตาย
ย ไม่งั้นกูรอดแล้วกูอาจจะรอดก็ได้
แทนที่จะรอด
ไม่ต้องเอามาแล้วไม่แทงหลังอ่ะกูแทงไม่โดน
อะไรครับเนี่ย อะไรเนี่ย
เยอะมาแล้ว เย้ กระท่อมโลหิตครับทุกคน หนูเอากุญแจมา
เปิดกล้อง อยู่รถแท็กเตอร์
เข้ามาดีค่าก่อน นู่นนู่นป่านหน้าประตู ไม่อะหน้าประตูไว้เครื่องสุดท้ายแล้วกัน ก่อน เอาเครื่องโล่งๆก่อน
เนิร์ดเนิร์ด
ปั่นเสร็จก่อนได้เปรียบ ไม่มีแฮกรูนเหรอโอเค เขามีแฮกรูนนี่หว่า
ผมถอดแล้วอ่ะ
ยังไม่หายยังไม่หายยังไม่หาย ยังไม่หาย
สวยแสดง
ล้มร้องล้มร้องแฮกรูนล้มร้อง
ไปแล้วมันกลับไปที่เครื่อง
กูไม่ซ่อมแล้ว
วิ่งแม่นเกิน กลับไปละ กูลากมาไกลมาก
ผมจะช่วยพี่เอง
เวนได้ กูจะขอบแมปสไตล์
มาสเตอร์
ตีอุ้ย มึงเร็วเกินนึกว่าจะไม่มาที่ไหนได้มา เฮ้ย
ท่านประเมินพลังเข้าต่ำไป
ทุกคน มีไอ้นี่มีล้มร้อง แฮกรูนแล้วก็ ล้มแล้วก็คุมเครื่อง3 perk ละ
ไม่คุมนะ
คุมเครื่องที่ใกล้กูอะคุมตอนนี้หายละมันจะคุมประมาณ5 วิ 6 วิอะ ไม่นานไม่นาน แต่ถ้าเครื่องที่เราปั่นอยู่อะมันจะคุมมันก็จะรู้ตำแหน่งเรา
เพื่อน แสดง
เออใช่ถ้าเครื่องไหนมีคนปั่นอะมันก็จะไอ้นี่
ผมจะปั่นเครื่องเราให้เสร็จให้ได้พี่ สวย
เฮ้ย กูบั๊กทุกคน
กระตุกจัดอะ
มึงกูกระตุก คือตัวกูอยู่ตรงนู้นแต่วิญญาณจิตใจและจิตใจกูอยู่ตรงนี้
อืม
ตัวกูกำลังปั่นเครื่องอยู่วิญญาณและจิตใจกูอยู่ตรงนี้
ที่
อืม
ที่นั่นกระตุกเฉยงงว่ะ
ทุกคนเดี๋ยวกูอัดไว้เดี๋ยวกูตัดให้ดู วิญญาณและจิตใจกูลอยมาทางไหนไม่รู้แต่ตัวกูยังปั่นเครื่องอยู่
ไอเพื่อนเพื่อนเรากระตุกอ่ะหรือว่าไอ้นี่
กูเนี่ยกระตุกโอเคกลับมาละโอ้บ้าบอ วิญญาณและจิตใจกูอยู่กับ <laughs> กูอยู่ไหนเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วน่าจะมีบาร์บีคิว
ไม่มี
แต่มันไปแม่นมากเลยนะ
มีคุมเครื่องไงไอ้ที่บอกอะไอ้ที่ล้มแล้วคุมเครื่องมันจะเห็นตำแหน่งถ้าใครปั่นอยู่อะ
โอ้โอ้
อุ้ยกรีดเข้ามาหากู ปรับแมปไม่ได้แล้วทุกคน ตัวนี้มันรู้ มันรู้มาก เราต้องเล่นไปเรื่อยครับ อุ้ย เราต้องเล่นไปเรื่อย ตัวนี้มันรู้มาก กำมือแล้วทุกคน มาตนา ผมมาทนะคาดไว้แม่มา กดออก
ออกไหม
เปิด เปิดแผนที่ได้แผนที่วะ
มุม ใช่ออกไม่ได้แล้ว กูโดนอีกแล้วทุกคนมันน่าจะเอากูคนเดิมคนเดียว คนใด
เฮ้ยโทเทมอยู่ในรถ
ปล่อยมือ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 จากเครื่องปล่อยมือจากเครื่องปล่อยมือจากเครื่อง อย่าวิ่งหนี เดี๋ยวดูนะมันจะไปหาใครอ๋อไปหาพวกมึงอยู่ดี ไม่ไปหาเพื่อนอีกคนที่ปั่นอยู่เห็นปะ เราต้องยอมให้มันล็อกอะ โอเคไปนู่นเลย ปั่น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  ไหนๆกูก็จะตายละ ให้กูตายอย่างสมศักดิ์ศรีในการปั่นเครื่องหน่อย ไปละ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดินหลุดเองว่ะ
เพื่อนมี
เอ้า
perk หลุดเองไง
โดนไปคนละแผล
เวนเอ้ยเจอกู อุ้ย กูแตกละอุ้มกูเหอะ
กลับไปอุ้มแล้ว
เออแทงหลังกูหมดแล้วรีครบกูก็รีครบไม่ทัน โอ้ตายแบบตายอย่างหมา มันอะไรกัน กุญแจกูไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าเจอ Nurse ไอเวน ตายแทงหลังกูก็ไม่ได้ใช้ เมื่อกี้กูก็แทงหลังว่าวแทงหลังครั้งนี้ไม่ได้ใช้รู้มากไอตัวเนี้ย <sighs> เฟสกูรอด แล้วเมื่อไหร่กูจะรอด <laughs> ก็นั่นแหละ ก็จบกันแค่นี้ก็แล้วกัน ก็จบแหละ <sighs> โอเค จบแล้วแหละ พอแล้วแหละ ชีวิตแม่ง ชีวิตก็เป็นอย่างนี้ ชีวิตคนเรา แต่ทำชีวิตจัดๆเลย สู้ๆ สู้ต่อไป ขอบคุณนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟังคำบ่น ฝากติดตามด้วยนะ